เฮ้ยกลัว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  เวง
ไอ้เชี่ยโต้ มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
โอ้กูแกล้งเล่นนิดเดียวเองปอดแหกไปได้
กูไม่ขำไง มึงก็รู้กูไม่ชอบ
กู ไม่แกล้งมึงแล้วก็ได้
แล้วมึงมีอะไรอ่ะตามกูมาทำไม
คือ กูเหงาอ่ะมึง ไปอยู่กับเพื่อนกูหน่อยดิที่ห้องกูอ่ะ
มึงหายหัวไปตั้งหลายวันอ่ะ มึงยังมีหน้าจะมาชวนกูไปนอนอีกเหรอ
ก็กูเหงาว่ะมึงไปเถอะ
แล้วรูเมทมึงอะ ไปไหน หรือว่ามันกลัวมึงเพราะมึงไปหลอกผีมัน
ไม่รู้แม่ง กูนะเว้ยโทรไปหามันมันก็ไม่รับ กูไปถามคนอื่นก็ไม่มีใครตอบกูเลย เอาเป็นว่า ไปห้องกูดีกว่าไป
ไม่เอา
ไปเถอะ
ไม่ไปมึงไปเลย
ไปเถอะ
มึงไปเลย
ไปเถอะ
กูขอนอนห้องกู
ก็กูบอกให้ไปไง
มึงแกล้งกูใช่ปะ ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้เหี้ย
ถ้ามึงไม่ไปนะ กูฆ่ามึง
กูกลัวแล้วไม่เอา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 
มึงจะไปไหม
ไปครับไปครับ
มึงพูดว่าอะไรนะ
ไปผมไปครับ
พูดว่าอะไรนะ
ไปครับ
มึงพูดแล้วนะ
ครับ
มึงพูด <laughs> มึงพูดแล้วนะ ไปห้องกูเดี๋ยว
ไปที่โต้ไอ้สัส
ไป ไปไป เข้ามาเข้ามา ไงห้องกู
สภาพห้องมึงเหรอ เหี้ย กลิ่นก็เหม็น ผ้าก็เน่า
อะไรกู ไม่ได้ทำความสะอาดนิดเดียวเอง นิดเดียว
มีตัวอะไรตายปะเนี่ย
ไม่รู้ ไม่น่ามี เข้ามาเหอะนะ
กูว่า กูกลับก่อนดีกว่าวะ นะเจอกัน
หยุด มึงต้องอยู่กับกูคืนนี้
เอออยู่ก็อยู่จะดุกูทำไมวะ ใจเย็นๆ
เออ งั้น ตามสบายเลยเพื่อน กูไปอาบน้ำแล้ว
เออมึงกินข้าวก่อน
ไอ้กัน
เชโต อะไรวะเนี่ย
อะไรมึงจะตกใจอะไรนักหนาเนี่ย คนด้วยไม่ใช่ผี
แล้วมึงมีอะไรวะ
คือกูจะบอกว่าถ้ามึงง่วงอะมึงก็นอนก่อนได้เลยนะเว้ย
ที่ถูกที่ผิดมันนอนห้องมึงเนี่ย
มึงจะนอนเหรอ
เออ
เอองั้นตามสบายเลย มึงจะอาบน้ำปะ
กูอาบแห้งแล้วกันเนี่ยเดี๋ยวกูไปหยิบเสื้อผ้าเอา
เออมึงเลือกเลยแล้วกันนะ อย่าปิดไฟนะเว้ย
เออ เหี้ยเหม็นชิบหาย
เอ้ยสบายใจแล้วมีเพื่อนมานอนด้วยไม่เหงาแล้วเว้ย เอ๊ะ มึงทำอะไร กูบอกว่าอย่าปิดไฟไง
ก็มันสว่างกูนอนไม่หลับ
กูไม่ชอบความมืด
นอนไปเถอะเดี๋ยวมึงก็หลับ
ก็กูบอกว่ากูไม่ชอบความมืดไงกูนอนไม่ได้เปิดไว้
โอ้ยเออเปิดก็เปิดวะ ไอ้โต้ มึงได้กินอะไรเหม็นๆปะวะ โต้ ไอ้โต้
อะไร
มึงได้กินอะไรเหม็นๆปะวะ
ไม่ได้กลิ่นอะไรทั้งนั้น นอนนอน
มันเหม็นๆอะ
เออนอนไว้นอนกูอาบน้ำแล้วด้วย
โต้ไอ้โต้ไอ้โต้ ไอ้โต้
โอ๊ย ชักจะทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย
มีเสียงดังกึกๆในตู้
อะไรนักหนาวะ
จริงๆนะเว้ย
เนี่ยไม่เห็นจะได้ยินอะไรเลยเนี่ย
กูว่ามันมีจริงๆนะเว้ย
ไม่มีหรอกมึงนอนนอนไปนอนนอนนอน
ไอ้โต้ มึงได้ยินแล้วใช่ปะ
อะไรมึงเนี่ยตกใจหมดเลย
แล้วมึงมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
กูจะไปห้องน้ำ
แล้วมึงไม่กลัวเหรอวะมึงไม่ได้ยินเสียงนั้นจริงเหรอ
กูก็ ได้ยินแว่วๆอ่ะ แต่มันคงไม่มีอะไรหรอกมั้งเปิดแอร์แรงไงลมมันพัด
กูว่าไม่ใช่อ่ะ
มึงอย่าไร้สาระนะมึงไปนอนไป
อยู่ก่อนอย่าเพิ่งไป
กูจะไปฉี
อย่าเพิ่งอย่าไป
่ นอนไป
อยู่กูก่อน
กูปวดฉี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำอะไรผมเลยผมกลัวแล้ว
อะไรมึงเนี่ยกูเอง ตกใจเลยนักหนาวะ
เฮียกูไม่ไหวแล้วว่ะกูห้องมึงเป็นคนตายเฮียมันอยู่ในตู้มันอยู่ในตู้นั้น
คนตายเลยกูไม่เคยเห็นเลย
จริงๆนะเว้ยเมื่อกี้กูเห็นขามันแล้วมันจับแขนกูด้วยอ่ะ
อยู่ในตู้นี้ ถ้ากูดูแล้วไม่เจอนะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
มีจริงนะเว้ย
เฮ้ยไอ้กัด
อะไรไอ้โต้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 
เสี้ยนตามมือว่ะ อู้เจ็บว่ะ
เฮีย กูไม่ขำนะเว้ย
มันไม่มีอะไรเลยมึงดูนี่
กูกลับก่อนดีกว่าวะ
เอา
ไม่เอาไม่เอา
มึงจะไปไหนอ่ะ มึงจะทิ้งให้กูอยู่คนเดียวไม่ได้นะ
เชียโต้ไอ้โต้ มูลีมันขยับเองไอ้โต้
อะไร
จริงๆนุ้ยเมื่อกี้
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
ไอ้เหี้ยจริงๆ
มึงมาดูนี่ก่อนมาเคลียร์นี่ก่อนจะได้นอนสักทีนี่ มันไม่มีอะไรเลยมึงดูกูส่องไฟแล้วนะ เจอไหม
ไม่มีงั้นกูไปก่อนนะเว้ย เออ กินอะไรวะ กูว่ากลิ่นมันมาจากตู้เนี้ย อะไรวะเนี่ย เชี่ยมึงศพ
เฮ้ยจริงเหรอวะ เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยมึงเปิดดูดิ
เชี่ยโต้
มึงจะไปไหน มึงต้องอยู่กับกู